แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งแรงก็คือ
ผู้ประกอบการที่พักบูติกจังหวัดภูเก็ตเตรียมความพร้อมทำความเข้าใจร่วมกันหลังประกาศกฎกระทรวงโรงแรมใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สาม ฉบับของกระทรวงมหาดไทย ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ หลังพยายามร่วมกันผลักดันต่อเนื่องมานานกว่า ห้า ปี ซึ่งกฎกระทรวงทั้ง สาม ฉบับจะทำให้โรงแรมที่พักบูติกหรือโรงแรมขนาดเล็กสามารถขอใบอนุญาต และเข้าสู่ระบบได้อย่างถูกต้อง และเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้ นายชินวัฒน์อุดมนิยมนายกสมาคมที่พักบูติกภูเก็ตกล่าวว่าปัญหาโรงแรมขนาดเล็กที่อยู่นอกระบบเดิมมีมากกว่าร้อยละแปดสิบของโรงแรมที่เปิดกิจการทั้งหมดในภูเก็ตนะครับถ้าหากเข้าระบบได้จะเป็นส่วนขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวของภูเก็ตซึ่งผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็เปิดให้บริการมานานก่อนมีกฎหมายโรงแรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ไม่มีเกณฑ์ที่เหมาะสมจึงไม่สามารถเข้าระบบและเข้าถึงการช่วยเหลือใดๆได้ ขณะที่นายมโนสิทธิ์แจ้งจบประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนโรงแรมขนาดเล็กสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าที่พักในภูเก็ตก่อนจะเกิดโควิดตอนปี หกสอง นะคุณผู้ชมให้บริการจองห้องพักประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย กว่าแห่งแต่หลังโควิดคลี่คลายนะครับก็สามารถกลับมาเปิดได้แล้วประมาณ สี่พันหกร้อย แห่งและยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ทั้งหมดบางแห่งนะครับก็ฝ้าเพดานหรือว่ากระเบื้องชำรุดเสียหายไปบ้างต้องรอการประกาศกฎกระทรวงเพื่อจะได้ยื่นขออนุญาตและนำไปใช้ยื่นกู้จากสถาบันการเงินนี่เป็นโอกาสดีครับแล้วก็คาดว่าจะมีโรงแรมเล็กที่กลับมาเปิดเพิ่มอีกประมาณร้อยละสามสิบ
ให้สามารถขอใบอนุญาตโรงแรมได้ง่ายขึ้น คราวนี้เนี่ย เราจะมีการขอใบอนุญาตเปลี่ยนการใช้อาคาร ซึ่งเป็นขอสองเราก็คุยกับแบงก์เบื้องต้นว่า ถ้าเขามีใบขอสองที่ขอจากเทศบาลมาได้ คือเขาสามารถเข้ากระบวนการในการปรับปรุงการใช้อาคารได้เนี่ยก็ขอให้เอาขอสองเนี่ยไป แนบในการยื่นกู้กับแบงค์นะครับ ก็เชื่อว่าถ้าได้เงินแบงค์มาเนี่ยโรงแรมเนี่ยน่าจะเปิดได้อีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหน้าไฮเนี่ยมีโอกาสโกยเม็ดเงินเข้ามาจังหวัดมากขึ้นครับ
การปลดล็อกดังกล่าวครับจะส่งผลดีกับจังหวัดภูเก็ตจากปีที่ผ่านมาซึ่งเปิดให้บริการอยู่ที่ประมาณ สองพัน แห่งสามารถทำรายได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทปัจจุบันมีผู้ประกอบการพร้อมจะเปิดให้บริการในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวที่จะถึงนี้ครับคาดว่าจะมีรายได้กลับมาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือ สองแสน ล้านบาทเมื่อเทียบกับก่อนเกิดโควิดซึ่งมีรายได้ประมาณ สี่แสน ล้านบาทครับ